นักศึกษาจากสาขาวิศวกรรมการจัดการพลังงาน คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับนวัตกรรมเครื่องอบแห้งเศษเส้นก๋วยเตี๋ยว โดยใช้พลังงานความร้อนจากหม้อไอน้ำเหลือทิ้งนะครับ ตามผมมาดูเลยครับ
ในกระบวนการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยว จะมีเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิตประมาณวันละ สามสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม โดยเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้จะถูกขายเป็นอาหารสัตว์ แต่ด้วยกระบวนการเก็บรักษาที่ยากและไม่มีลูกค้ามารับซื้อเป็นประจำทุกวัน ทำให้เศษเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นราและเน่าเสีย ดังนั้นทางทีมอาจารย์และนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์จึงได้ร่วมแก้ปัญหาดังกล่าวกับผู้ประกอบการ เครื่องอบแห้งเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ได้พัฒนาขึ้น จะนำพลังงานจากความร้อนเหลือทิ้งในหม้อไอน้ำมาใช้ประโยชน์ โดยมีจุดเด่นดังนี้ หนึ่ง เครื่องอบแห้งประหยัดพลังงาน ใช้ไอน้ำเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิต สอง มีการติดตั้งใบกวนทำให้เศษเส้นก๋วยเตี๋ยวได้รับความร้อนที่สม่ำเสมอและทั่วถึง สาม มีการหมุนวนลมร้อนกลับมาใหม่ สี่ การใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ห้า ประหยัดแรงงานในการควบคุมเครื่อง เพราะสามารถตั้งเวลาในการทำงานได้ หก เพิ่มมูลค่าเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เหลือทิ้งให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น จัดเก็บรักษาง่าย น้ำหนักเบา เครื่องอบแห้งนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์กับผู้ประกอบการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยว และโรงงานแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีการใช้หม้อไอน้ำได้ หลักการทำงานของเครื่องอบแห้ง เครื่องอบแห้งเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยไอน้ำเหลือทิ้งจากหม้อไอน้ำที่ได้ออกแบบไว้ มีกลไกการทำงานโดยอาศัยความร้อนเหลือทิ้งจากไอน้ำที่คงค้างในระบบของหม้อไอน้ำ โดยต่อเข้าสู่เครื่องอบแห้งผ่านอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อน มีเซ็นเซอร์ควบคุมอุณหภูมิในห้องอบแห้ง และใช้โซลินอยด์วาล์วในการจ่ายไอน้ำ ทำให้สามารถตั้งอุณหภูมิในห้องอบแห้งได้และประหยัดไอน้ำ ภายในมีพัดลมระบายความร้อนจากอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนเข้าสู่ห้องอบแห้ง และมีการติดตั้งใบกวนในการกลับเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวให้ได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอ อุณหภูมิของห้องอบแห้งจะทำงานอยู่ในช่วง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ลมร้อนจะไหลจากอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนผ่านเข้าห้องอบแห้งดังลูกศรสีส้ม และไหลกลับเข้ามารับความร้อนอีกครั้งตามลูกศรสีเขียว โดยจะมีการระบายความชื้นออกสู่ภายนอกตามลูกศรสีเหลือง
ครับ จากที่กล่าวมาข้างต้น ปัจจุบันเครื่องอบแห้งที่พวกเราได้พัฒนาขึ้น ได้ถูกนำไปใช้งานจริงแล้ว ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดชั้นสุพัฒน์รุ่งเรือง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างนวัตกรรมช่วยคุณเฮ้
ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างนวัตกรรมช่วยคุณ เฮ้